สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Re Yuuki TV ในรายการรีมังงะ part ที่ สิบสอง นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวแนะนำมังงะเรื่องใหม่ นั่นก็คือเรื่อง วัยหวานแห่งยุคเรอเนซองส์เดวิดคุงนะครับผม เออเรื่องนี้นะครับเป็นแนว love comedy นะครับผม เหมาะสำหรับอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับผมในการอ่านนะฮะ เออ บริษัทที่ผลิตก็คือบริษัทชูเอชะนะครับผม ในประเทศ Japan นะฮะหรือก็คือในประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผม อ่า แล้วที่ไทยเนี่ยก็จัดจำหน่ายโดย Luckpim นะครับผม ตอนนี้ก็ออกมาครบแล้วนะครับผมสำหรับ วัยหวานแห่งยุคเรอเนซองส์เดวิดคุงนะครับผม ตอนนี้ก็ออกครบมาสี่เล่มแล้วนะฮะ อืม ผลงานเรื่องนี้นะครับ เป็นผลงานของยูชินคุโรกินะครับผมพล็อตเรื่องเนี่ยก็จะเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตประจำวันของ เดวิดนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะ และจุดเด่นของเรื่องนี้ก็คือเอาผลงานศิลปะของตะวันตกเนี่ย มาดีไซน์เป็นตัวละครนะครับผม ก็ได้แก่เดวิดแล้วก็ โมนาลิซานะครับผม แล้วก็วีนัสนะครับผม โอเค ก็ ที่พบก็มีแค่สามตัวนี้นะครับผมที่ผมอ่านนะ ตอนนี้ก็คือยังอ่านเล่มหนึ่งไม่จบนะครับผม อืม ก็ประมาณนี้แหละนะครับผม อืม คำว่าเรเนซองส์นะครับผมก็หมายถึงการเกิดใหม่นะครับ อันนี้ลืมพูดนะครับผม โอเค อืม สำหรับ อืม ผลงานศิลปะนะครับ ก็ ที่มีตามในโลกความจริงก็คืออยู่ที่ หอพิพิธภัณฑ์ฟลอเรนซ์นะครับผมใน ประเทศอิตาลีนะครับผม ก็ถ้าจำไม่ผิดก็คือ เดวิดเนี่ยอยู่ในประเทศอิตาลีนะผมวีนัสก็อยู่ในประเทศอิตาลีเช่นกันนะผม ทุกคนสามารถไปดูได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ อืมสำหรับความรู้สึกที่ผมอ่านเรื่องนี้ก็คือ ผมไม่ค่อย get มุกนะครับผม แล้วก็มีบางฉากที่ผม ขำได้บ้างนะ แล้วก็ รูปภาพเนี่ยก็คือแบบว่ามันกาวจนทำให้ผมขำก็มีนะผมโคตรกาวนะฮะเรื่องนี้ โดยส่วนตัวนะครับ ผมชอบโมนาลิซานะผม ตอนที่ เด็กชายฉีดน้ำเนี่ยมันฉีดใส่หน้านะครับผม อืม แล้วหน้ามันเปลี่ยนอะ ไม่อย่างผมก็ชอบเลยครับ โอเคครับสำหรับคะแนนเรื่องนี้นะครับ สำหรับด้านเนื้อเรื่องก็คือ ผมให้เจ็ดเต็มสิบนะผม การดีไซน์ตัวละครที่แบบว่า วาดขึ้นมาใหม่เนี่ยก็คือผมให้ สิบเต็มสิบนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับ โอเค ใครที่สนใจก็สามารถไปซื้อได้ทาง Shopee นะผมโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจ Re Yuuki TV ให้ด้วยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผม